อ่ะมาครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับอ่ะมาครับจากคลิปที่แล้วนะที่ผมลงไปเป็นหลังคาสูงคันนี้คลิปนี้เรามาดูหลังคาต่ำมั่งนะครับเป็นอ่า พี่น้องนะครับพี่น้องพี่น้องอ้าวดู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 ครับ นี่ อ้าวดูครับทีนี้ จาก ที่ตอนนี้ช่างทอนเครื่องเป็นไง นี่ช่างทอนการันตีมาแล้วครับเครื่อง เครื่องดีมากนะครับ เครื่องดีมากเอาดูดูเริ่มล้างทำความสะอาดแล้วครับอ่ะมาดูภายใน นี่ยังล้างทำความสะอาดไม่เสร็จนะภายในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เบาะอะไรก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะนี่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  สำหรับอ่า เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่จะทำรถบ้านบ้างวิ่งนักเรียนบ้างใช้กิจวัตรประจำบางอ่าประจำวันอะไรยังไงก็สะดวก ง่ายนะครับดูเครื่องครับ โอ้เครื่องสวยแจ่มนะ อ่ารู้เรื่องเลยเครื่องครับสวยครับสวยสวยสวยนะฮะ เครื่องสวยครับนี่ ช่างทอนเริ่มล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวช่างทอนล้างทำความสะอาดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องฟังระบบขับระบบอะไรต่างๆกันนะครับรถคันนี้มาลงจากสไลด์เมื่อวานใช่ไหมช่างทอน อ่า น้องชายผมรถสไลด์เอามาส่งเมื่อวานนะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดเบื้องต้นก่อน สภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราคุยกัน มาแล้วครับ เช็ดถูไปครับดูรอบคัน ดูครับรอบคันครับฝั่งนี้ครับ ก็มีรอยขีดนิดๆหน่อยๆเป็นเรื่องปกติเอาดูดูด้านหน้าฝั่งนี้นะ ค่อนข้างที่จะโอเคนะรถอ่ะ เดี๋ยวให้ช่างทอนทำความสะอาดให้มันเสร็จก่อน มันสตาร์ทได้หรือยังเนี่ยช่างทอน สตาร์ทได้เลยบ่ค่าเกียร์บ่ล่ะเดี๋ยวมันก่อน อ่ะเกียร์ว่างครับ ช่างทอนบอกสตาร์ทได้เลยครับ อ๋อเสียงเครื่องไหม
แอร์เย็นเจี๊ยบ
ฮะ
แอร์เย็น
เออแอร์เย็นพ่อมา เอาคันนี้แอร์เย็นนะ แอร์เย็นจริงครับคันนี้ อ้าวรู้เรื่องครับ เออ รถวิ่งได้เท่าไหร่เนี่ย สองแสนสามพัน สามร้อยยี่สิบกิโลครับ สองแสนสามพันสามร้อยยี่สิบกิโลครับคันนี้ครับสองแสนสามพันสามร้อยยี่สิบกิโล โอ้เสียงเครื่องจัดว่าเด็ดอะเสียงเครื่องอะดูดิ บ้า เขาทาเลย แอร์เย็นช่างทอนแอร์หลังเย็นไหม ดูช่าง เปิดแอร์หลังปั๊บ
เราปิดอยู่
ฮะ อ๋อไม่ได้เปิดสวิตช์ไปแอร์หลังครับเอามาทีนี้ จวดนะแอร์หลังเรียบร้อยครับเอาคันนี้พร้อมแอร์เสร็จสรรพเรียบร้อย ไม่ต้องไปทำอะไรอีกเลยทีนี้อ้าวโอเครู้เรื่องเดี๋ยวดับเครื่องไว้ก่อน ปิดแอร์ก่อน อ่าเนี่ยครับปิดแอร์เสียงก็จะเปลี่ยนอย่างเงี้ยครับ ว้าว โอ้ เหลือเชื่อ ผมประมูลผมไม่คิดว่าเครื่องจะดีขนาดนี้นะเอาตรงๆ เอาตรงความรู้สึกเลยตอนผมประมูลอ่ะ แล้วก็พวกนี้เป็นไมล์ดิจิตอลถ้าเราไม่เปิดสวิตช์เราไม่รู้ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะ วิ่งเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วคันนี้ทำให้ผมเซอร์ไพรส์ทีนี้โอ้ ทำให้ผมเซอร์ไพรส์สุดๆคันนี้นะฮะเดี๋ยวให้ช่างทอนล้างขัดสีฉวีวรรณราคามิตรภาพเหมือนเดิมนะฮะ ก็มีรอยขีดข่วนหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาครับรถมันจอดนานนะครับเอาเดี๋ยวสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาออกให้หมดเลยนะครับ เอาดูครับ นี่ครับ ภายนงภายใน แหลกหลังคา ขอบมุม สวยนะ ดูดีนะฮะดูดีดูดีดูดีนะครับ เนี่ย มุมแหลก มุมหลังคานะครับ สวยดูดีเดิม เดิมทุกกระเบียดนิ้วตัวนี้แทบจะไม่เคยจะแกะจะแงะเลยดูครับ หลังคาก็ถือว่าดูดีครับ ถือว่าดูดีถือว่าสวยเลยนะครับเบาะครบนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบเอ็ดสิบเอ็ดที่นั่งนะครับสิบเอ็ดสิบสองที่นั่งก็ถือว่าครบแหละนะฮะ อ่ะดู เสียงกระชึ่งแบบนี้โอ้สบายครับ เดี๋ยวมาดูระบบขับเหมือนคันนี้เซอร์ไพรส์ประมูลรถรุ่นนี้เซอร์ไพรส์ทุกคันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวได้ให้ช่างทอนล้างทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูอย่างนี้ให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนนะครับ อ่าดูดูดู อ่าเนี่ยครับตามซอกตามมุมทำเท่าที่เราทำได้เนาะช่างทอนเนาะ อาจจะไม่สวยปิ๊งเหมือนที่คนอื่นเขาทำแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับอ่ะฝาก เอฟ ซี พี่น้องเรานะครับเดี๋ยวคันนี้ให้ช่างทอนล้างเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเดี๋ยวผมพามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะแตกต่างไปในขนาดไหนไม่มากก็น้อยแหละเชื่อใจฝีมือช่างทอน รอสักครู่ครับผมให้เสร็จก่อนเดี๋ยวออกมายืนเด่นๆแล้ว ให้ชมครับผม มาครับเอ่อล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะก็มีตำหนิ เหมือนรอยถลอกอยู่ฝั่งนี้นะครับมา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  ทำความสะอาดเสร็จแล้ว มามาช่างทอนสตาร์ทถอยมาเลย เอาปัดน้ำฝนหลังทำงานอะไรทีนี้ มาแล้วครับ เครื่องยางแจ่มอ่ะบอกเลยนะฮะ เครื่องยางแจ่มครับคันนี้ ดู ไปครับ ไป ขับโชว์เลยขับโชว์ยืนพื้นเลยไป ครับว่า หมุนลงไปแล้วครับ อ่ามาดูครับทีนี้ ดูพอออกไปโดนแดดแล้วค่อนข้างที่จะดูดีเลยเอาไป ดูครับ เปิดแอร์ อ่าช่างทอนเปิดแอร์แล้วครับ อ่าดูดู ดูการยืนพื้นนะเปิดแอร์แล้วครับ ออกมา เอามาดูครับ ปิดกระจกครับเปิดแอร์ ท่อนเดี๋ยวเลยแล่นเดินหน้าถอยหลังอยู่นี่นะเดี๋ยวปิดกระจกเปิดแอร์ครับช่างทอนครับ เนี่ย ทำหน่อยแจ่มเลยนะคันนี้นะ กึบครับกึบครับครับกึบครับ มาดูมาดูมาดู แจ่มนะ ช่างทอนเปิดแอร์ครับ จะได้เช็คแอร์ไปในตัวเลยผมเช็คแอร์ไปในตัวครับ ว่าจะเย็นไหม อ่า เนี่ยแอร์ตัดทำงานละ เดินหน้าถอยหลังไปเลยนะมึงยืนการยืนส่งของรถ บ้า ใช้ยาวๆไปเฮ้อะ ปึ๊บครับ นี่ครับ ยืนพื้นครับดู สวยอยู่นะ นี่ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรทำงานหมดครับ อืม ดูครับ ปั๊บถอยมาแล้วครับ ถอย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 ยาวๆ ก็ วันที่ไปย้ายเนาะทีแรกผมก็กะว่าอยากไปทำคอนเทนต์ตรงที่ประมูลตรงที่อะไรแต่ผมไม่ได้ไปเองอ่ะอันนี้คันนี้สองคันเนี้ย สองสามคันเนี้ยผมประมูลทางโทรศัพท์นะครับผมดูรูปแล้วผมประมูลเลยผมถึงบอกว่าผมได้ ล็อตนี้ค่อนข้างที่จะโชคดีนะครับที่รถไม่เป็นอะไรแล้วก็แอร์เย็น นะครับ อาศัยสืบจากเจ้าหน้าที่ <laughs> สืบจากเจ้าหน้าที่ครับว่ารถเป็นอะไรยังไงมั่งเจ้าหน้าที่เอ่อเจ้าหน้าที่เขาก็จะเล่าให้เราฟังเนาะว่ารถมันเป็นยังไงเอาดูครับมา อ่าจาก ล้างแล้วเป็นยังไงนะครับ อุบะ แอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องห่วงโอ้แอร์เย็นเลยวะท่อนเนาะ สบายเลยแอร์ ไม่ต้องไปทำอะไรอีก รถวิ่งสองแสนกว่า ตำหนิเบาะขาดตรงนั้นใช่ไหมช่างทอน
ครับแค่นี้แหละ
เบาะขาดแล้ว พวงมาลัยนิ่มเป็นปะ
นิ่มนิ่มนิ่ม
อ่านี่ครับ นี่ข้างหน้านะดู ครับนี่คือข้างหน้านะครับ ตะเข็บหลังครับ แอร์หลังเย็นครับมา แอร์หลังก็เย็นสบายครับช่ำๆครับเอาเข้าท่าเข้าท่าครับถ้าแอร์เย็นอะไรมันก็ดีไปหมดเนาะอย่างว่าเนาะ เนี่ยพวกพื้นพวกอะไรทำความสะอาดเรียบร้อยครับดูครับ พื้นทำความสะอาดให้หมดแล้วนะ ฮะ รางเลื่อนประตู นิ่มครับ รางเลื่อนประตูก็นิ่มๆเลย อ่าเรียบร้อยครับ ก็มีรอยรอยขีดข่วนฝั่งนี้หน่อยครับมีรอยขีดข่วนฝั่งนี้นะ ช่วงท้าย จัดว่าสวยครับไม่มีปัญหาอะไรครับ ช่วงท้ายนะ เออเนี่ย ตัวนี้พวกนี้เครื่อง สามพัน นะครับ แซด ดี สามสิบ นี่ฝั่งนี้จัดว่าดูดี ก็มีตำหนิตรงนี้เหมือนรอยข่วนๆหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ เนี่ย ทำสี หรือว่าจะไม่ทำแต่ว่าสติกเกอร์ตัวนี้เดี๋ยวให้ช่างบางเอาออกนะครับ สติกเกอร์ตัวนี้เลยช่างบางเอาออกอ่ะโอเค เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเปิดราคาแล้วนะเดินทางมาถึงท้ายคลิป ถึงในช่วงที่ผมจะเปิดราคาแล้ว เอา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 ราคาเอาเอาเอา หนึ่งแสน สองหมื่นเก้าพัน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันครั้งที่หนึ่งหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันครั้งที่สองหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันครั้งที่สามนะครับสามครั้งก็หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันคันนี้ทำไมถึงถึงเปิดราคานี้เพราะว่ารถมันเหมือนมีรอยขีดข่วนน่ะเปิดราคานี้ให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเรา ไปขัดไปถูไปอะไรต่างๆนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับอ่ะ ผมว่าราคานี้เป็นราคาที่ work ราคานี้เป็นราคาที่สวยราคานี้เป็นราคาที่เหมาะสมนะครับอ่ะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ชื่อนี้การันตีความมันชื่อนี้การันตีความถูกชื่อนี้การันตี รักษาคำพูด <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบพระคุณทุกท่าน ที่เล่าให้พี่น้องเราฟังว่าของถูกของดีอยู่กับผมมีจริง ขอบพระคุณทุกท่านที่เชื่อใจผมขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ผมคัดรถท่าน ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ